Family
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Family
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปโรงเรียนพี่เบอร์
โรงเรียนพี่เพอแต่ว่าพี่เพอไม่ได้ไปเรียนนะวันนี้ วันนี้เราจะพาน้องไพร์ม
ไปสอบเข้าโรงเรียน
ไปสอบเข้าโรงเรียน อนุบาลเลยครับ
สอง
อนุบาล ขี้ไก่ น้องไพร์มมั่นใจไหมครับ ว่าตัวเองจะสอบได้หรือไม่ได้
ได้
แน่นอนใช่ไหม เพราะว่าอันนี้ที่เราต้องสอบ เพราะว่าเราจะเข้าห้องห้อง ไอ อี พี นะครับ ก็เลยต้องสอบเนาะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย
ยังไม่ได้เรียนเลยแต่สอบได้ไง
เอานั่นน่ะสิ
น้องอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิเนาะ ไปเคเคไปดูกันเลย ไปดูกันเล
Let's go.
ย ไหนไหนคุณครูให้ดาวเหรอคุณครูให้ดาวเหรอ
นี่ คือ อะไร
What's your name ไหน What's your name
มือก็ได้พัดอ่านขาว
โอ้โห มั่นใจไหมครับ มั่นใจไหมครับ
เป็นแก่
สู้ๆเราจะไปฮาร์เบอร์แลนด์กันใช่ไหม
ตัวใหญ่
ไปไหมไปฮาร์เบอร์แลนด์ไหม
ไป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 
เดี๋ยวสอบเสร็จแล้วไปฮาร์เบอร์แลนด์เลยนะ
ไอ้กิ๊กไม่เปิดเปิด
ทำไม่ได้นะ ตั้งใจนะ โอเคไหมครับ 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 เออ <laughs> จะรอดไหมเนี่ย รอดไหม
ได้
รอด รอด <laughs> ตามมานะครับ เขาจะเรียกน้องไพร์มแล้วนะครับ
ใช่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 
เขาจะเรียกน้องไพร์มแล้วนะครับ โอเคไหมตื่นเต้นไหม
ขอดูหน่อย น้องผู้ชมดูหน่อย
เออ สาธุก่อนสาธุ
ให้ผู้ชมดูหน่อย
กินน้ำเติมพลัง ตื่นเต้นไหมล่ะ
เจียน่ะ
ตื่นเต้นเหรอ ชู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  What's your name? What's your name?
พัดอ่อนขาว
<laughs> อายุกี่ขวบครับ พูดด้วยกี่ขวบครับ สู้ๆนะครับ สู้ๆนะครับ เพื่อฮาร์เบอร์แลนด์ของเรา โอเค สาธุ สาธุกัน สาธุกัน สาธุ หนึ่งเจ็ดแปดแล้วพัมหนึ่งเจ็ดเก้านะ ต่อไปจะเป็น พัมหนึ่งเจ็ดเก้า พัมหนึ่งเจ็ดเก้า ไปเลยไป ไปเลยนี่ค่ะหนึ่งเจ็ดเก้า
A few moments later.
ว่าอะไรล่ะ วิ่งออกแล้วเหรอ ดูตอนเดินมา นู่นใช่ใช่กำลังใส่รองเท้าอยู่ ใช่กำลังใส่รองเท้าอยู่ ใส่ไม่ได้บอกเขาใส่ไม่ได้
ได้นอนเลย
โอเค
ไม่ค่ะ
มีดาวให้ไหมเอ่ย
อ๋อนี่
ขอบคุณค่ะเป็นไง
แม่ถือให้หน่อย
ทำไมเข้าไปนานจังเลยอะนะ ทำไมเขา
ไม่รู้เขาเล่นเขาเขาเล่นขอเล่นอยู่
ใครเล่นของเล่น
ไม่ได้เข้ามาสอบทำได้ไหม
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
ได้ สนุกมากเลย
จริงเหรอหนูโยงถูกเปล่าอ่ะหนูตอบกอไก่ถูกเปล่า
ว่าไหม ไม่ได้ตอบ
มีอะไรบ้างมีอะไร
ทำไมอ่ะ
มีขอเล่น
มีเขาถามชื่อไหมเขาถามชื่อไหม
ถามว่า your name เปล่า ไม่ถามเหรอ ใช่เปล่า มามาบอกเพื่อนๆกันนะคะว่าน้องพามเข้าไปทำอะไรในห้องสอบบ้าง
มีดินน้ำมันมาด้วย
จริงเหรอเอาคุณครูถามว่าอะไรบ้างครับ
อืมได้ดูขอเล่น ที่ในงอ
หรอพอเข้าไปครูถามไหมครับ
ค่ะ
ถามว่า
อันนี้ทีอะไรอะเดียเอ้ย
อันนี้สีอะไรเอ่ย
แล้วก็ เหมือนบาบากะเที่ยวบางไม่มากะ
หรอลากเส้นหรอ
มีต่อไปเห็นนายแล้ววูด้วย
หรอมีลากเส้นด้วยไหม
มีด้วย
ว่าอันนี้คือเงาของตัวอะไรใช่ไหมครับ
มีหมูเลย
หรอแล้วพามทำได้ไหมครับ
ได้
มั่นใจไหมครับ
ตั้งใจ
และจะสอบติดไหมครับ
ไม่ทำ พับติด
สอบติดเหรอ <laughs> สอบติดหรือไม่สอบติดสรุป
พับติด
สอบได้แน่นอนได้เรียนอนุบาลแน่นอนใช่ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้โห เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันนะครับ ว่าน้องพัดจะสอบติดได้เรียนอนุบาลสองไหมโอเคไหมครับ สวัสดีครั
ครับ
บวันนี้มาทำอะไรกันครับเนี่ยพี่เพอ
มามอบตัว
น้องพามามอบตัวใช่ไหมโรงเรียนอะไร
เนื้อเสียบที่เสีย
โรงเรียนเดียวกับพี่เพอเลย <laughs> จากจนจากที่เรามามาแล้วนะมาสอบมามาสมัครมาสอบแล้วก็แล้วก็ติด ดูเลย
ดีใจไหมครับ
<laughs> แล้วก็มามอบตัวแล้ววันนี้มามอบตัวมาวัดตัวใส่ชุดนักเรียน
ดีใจไหม
ดูพี่เพร์ล <laughs> พี่เพร์ลมอบตัวอีกรอบไหมพี่เพร์ล <laughs> ไปเดี๋ยวพี่เพร์ลจะเป็นไกด์วันนี้พี่เพร์ลจะเป็นไกด์พี่เพร์ลเป็นไกด์ได้ไหม
ถ้าเป็นนักเรียนถ้าเป็นนักเรียน
ไกด์ก็คือ ไกด์ก็คือคนที่แนะนำสถานที่ในโรงเรียนไง
ถ้าเป็นนักเรียนแม่ถ้าเป็นนักเรียน
เออ เออของน้องพามจะเป็นเฟรชชี่น้องพามจะเป็นเด็กใหม่
พี่พี่เพอเป็นรุ่นพี่
พี่เพร์ลเป็นรุ่นพี่พี่เพร์ลจะ
ถ้าเป็นนักเรียน
แนะนำโอเคเป็นนักเรียนโอเคนักเรียนไปรายงานตัวกันไปเลย
ยู
นี่นะคะปาล์มที่โรงเรียนสิ ไหนโรงเรียน นี่ พา โอเคนี่เป็นประตูทางเข้า
ตรงนี้ไม่ใช่ประตูทางเข้านะ
หรอใช่ว่าต้องไปเข้าประตูหนึ่ง นี่นะครับ เป็นไร เป็นอะไร
โดมเล็ก
อ๋อเป็นโดมเล็กอันนี้เป็นปออะไรคะเนี่ยเนื้อเป็นปออะไร
ปหนึ่ง
เอ้ยใช่เหรอนี่ปอสองอ๋อปอหนึ่งโอเคนี่ปอหนึ่ง
ปสองอยู่โดมใหญ่
อ่าไปไปไป นี่พามเดินดีๆ
ดีใจไง
หรอโอเคดีใจก็ดีใจอะ โอ้โหสนามเด็กเล่น นี่สนามเด็กเล่น โอ้ปะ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 
ก็คือ
อะไรนะคะพามจำห้องตัวเองได้
ได้
อันนั้นไม่ใช่ห้องยังไม่ใช่ห้องพามนั้นเป็นห้องที่พามเข้าไปสอบสัมภาษณ์ครับ อ่าเราก็เริ่มจะเดินไปมอบตัวที่โดมใหญ่ครับ อ่าอ่าอันนี้จะเป็นโดมใหญ่มามอบตัวแล้ว อืม
ห้องประชุม
อ๋ออันนี้เป็นห้องประชุมนะคะน้องเพร์ลเคยเข้ามาไหม
ดีใจดิ
โอเคดีใจก็ดีใจดีใจก็ดีใจ ต้องไปโต๊ะข้างในตู้ข้างในก่อน นี่ไง
อันนี้เข้ามาห้องประชุมแล้วมีแอร์
มีแอร์อ๋อมีแอร์
แล้วก็มีไฟ
อืม เท่ไหมครับเท่ไหมครับ เผื่อด้วยไหมต้องเผื่อไหมอ่ะ
เลยอ่ะ
L L
เหมือนปหนึ่งเลย
อนุบาลสอง
L L เดี๋ยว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 ลอง L
เขินเหรอ เขินเหรอ
ซักซัก
โอ้หล่อเนี่ย
ใช่เหรอ
หล่อไหมหล่อไหมครับหล่อไหมครับ หล่อไหมครับเนี่ย หล่อมาก <laughs> ตอนนี้เราก็ <laughs> ตอนนี้เราก็อะไรมอบตัวเสร็จแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวก็รอติดตามพามว่าพามอ่ะมาเรียนวันร้องไห้มาเรียนวันแรกจะร้องไห้ไหมโอเคไหมครับ โอเคไหมครับ อ่าโอเคไหมครับฝากกดติดตามช่อง
บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายครับ